ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ ช่องโทนบางแค FC วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของพระเครื่อง และวัตถุมงคลของสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังของเมืองไทย ที่เราจะนำมาเสนอให้ท่านได้รับชม และติดตามถึงประวัติความเป็นมาของการจัดสร้างพุทธลักษณะพุทธคุณด้านต่างๆ ตลอดจนราคาการเช่าหา ซึ่งในวันนี้เราได้นำพระเครื่องเนื้อทองคำยอดนิยมของท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์มาให้ได้รับชมกันถึง ห้า แบบด้วยกัน ท่านเจ้าคุณนอธรรมวิตโกภิกขุ หรือพญานรรัตนราชมานิต ท่านเจ้าคุณนอเกิดที่หลังวัดโสมนัสวิหาร อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพ เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ วัดเทพศิรินทราวาส โดยมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาทางสมณเพศว่า ธรรมวิตโกภิกขุ ท่านดำรงเพศสมณะด้วยความเคร่งครัดต่อศีล เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่ยอมรับและได้รับความเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชน เป็นตัวอย่างของสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ไม่ใฝ่หาลาภสักการะ ไม่ใฝ่หาชื่อเสียงเกียรติคุณ เป็นผู้ปฏิบัติตรงต่อพระธรรมวินัย มีความกตัญญูเป็นเลิศ ยากที่จะหาผู้ใดทัดเทียมได้ และพระเครื่องวัตถุมงคลของท่านก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และในวันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันกับ เหรียญสังคติพิมพ์ใหญ่เจ้าคุณนอเนื้อทองคำวัดเทพศิรินทร์ โดยเรียกกันว่าเหรียญนักกล้าม ตามลักษณะของเหรียญที่มีความคมชัด โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นแขนเห็นกล้ามอย่างเด่นชัด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนท่านเจ้าคุณนอ นั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์บนฐานอาสนะ ด้านล่างจารึกอักษรว่าธรรมวิตโก ด้านหลังเหรียญเป็นหลังยัน เหรียญสังคติพิมพ์ใหญ่เจ้าคุณนอเนื้อทองคำ เหรียญรุ่นนี้พระอุดมสารโสพลหรือเจ้าคุณอุดม เป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างขึ้น โดยขอบารมีจากท่านเจ้าคุณนอ อธิษฐานจิตให้เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห ห้าร้อยสิบสาม เพื่อหารายได้สมทบทุน สร้างโรงเรียนนวมินทราชานุสรณ์จังหวัดนครนายก และส่วนหนึ่งแจกให้กับทหารตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามชายแดน จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองคำหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ เนื้อเงินสามร้อยห้าสิบเหรียญ เนื้อนวโลหะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญ และเหรียญเนื้อทองแดงจำนวนหนึ่งแสนเหรียญ เหรียญสังคติพิมพ์ใหญ่ท่านเจ้าคุณนอรุ่นนี้ นับเป็นเหรียญที่มีความคมชัดมาก ฝีมือการออกแบบแกะแม่พิมพ์โดย นายช่างเกษมมงคลเจริญ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นช่างแกะแม่พิมพ์ฝีมือล้ำเลิศที่สุดในสมัยนั้น และเหรียญรุ่นนี้มีพุทธคุณสูงอย่างยิ่ง สนนราคาในการเช่าหา ถ้าเป็นเนื้อทองคำแบบนี้ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป แต่ถ้าสภาพเป็นเนื้ออื่น ก็ราคาลดหลั่นกันมา ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามขององค์พระ องค์ต่อมาเป็นเหรียญกนกข้างท่านเจ้าคุณนอเนื้อทองคำ เหรียญกนกข้างท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์โรงเรียนนวมินทราชานุสรณ์จังหวัดนครนายก ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนท่านเจ้าคุณนอ นั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์บนฐานอาสนะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งมีลายกนก ด้านล่างจารึกอักษรว่าธรรมวิตโก ส่วนด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันน้ำเต้า มียันอุอยู่ใต้ยันน้ำเต้า ด้านบนจารึกอักษรไทยว่าในงานวางศิลาฤกษ์ ด้านล่างจารึกอักษรไทยว่าโรงเรียนจังหวัดนครนายก จำนวนการจัดสร้างทั้งหมดแยกออกได้เป็นสามเนื้อก็คือ เนื้อทองคำหนึ่งร้อยเก้าเหรียญ เนื้อเงินสองร้อยเหรียญ และเหรียญเนื้อทองแดง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ โดยเหรียญชุดนี้มีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ก็คือ พิมพ์มอมีจุด และพิมพ์มอไม่มีจุด พิมพ์นี้จะแยกออกจากกันเฉพาะด้านหน้าทั้งนั้น ส่วนด้านหลังจะเหมือนกันทั้งสองพิมพ์ สนนราคาในการเช่าหา ถ้าเป็นเนื้อทองคำแบบนี้ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป แต่ถ้าเป็นสภาพเนื้ออย่างอื่น ราคาก็ลดหลั่นกันลงมา ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามและสมบูรณ์ขององค์พระ องค์ถัดมาเป็นพระปรกใบมะขามท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทาวาส พระปกใบมะขามของท่านเจ้าคุณนอ เป็นพระปั๊มแบบเดียวกันกับพระประเภทเหรียญ แต่มีขนาดที่เล็ก รูปพรรณคล้ายกับใบมะขามเล็กๆ ขนาดโดยประมาณคือสูง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร กว้าง หก มิลลิเมตร พระปกใบมะขามที่ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตนี้ ตามประวัติบันทึกไว้ว่าสร้างขึ้นมาหลายครั้ง ซึ่งพระนาคปรกใบมะขามที่ตอกตัวนะได้จัดสร้างขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย โดยท่านเจ้าคุณอุดมสารโสพลได้ดำริให้สร้างและนำเข้าพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีทั้งหมด สาม เนื้อก็คือ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดง พุทธลักษณะด้านหน้า เป็นรูปพระปฏิมาประทับนั่งปางสมาธินาคปรกเจ็ดเศียร ฐานสามชั้น โดยถอดแบบหรือมีการล้อพิมพ์ปรกใบมะขามของท่านเจ้าคุณสนิทวัดท้ายตลาด พระเกศเป็นรูปดอกบัวตูม ไร้พระศกยกเป็นกรอบนูนแบบทรงเทิด พระกันยาวแนบพระปางและหักศอกเล็กน้อย พระหัตถ์ประสานกันแบบสมาธิ นิ้วหัวแม่มืองอและชิดกันแบบปีกา ตรงกลางเป็นร่องลึกลงไป พระเพลาวาดลงไปเป็นแอ่งลึก พระบาทขวาที่ซ้อนบนปรากฏส้นเท้าให้เห็น ด้านหลังตอกตัวนะ สนนราคาในการเช่าหา ถ้าเป็นเนื้อทองคำแบบนี้ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป แต่ถ้าเป็นเนื้ออย่างอื่น ราคาก็ลดหลั่นกันลงมา ขึ้นอยู่กับเนื้อและสภาพความสวยงามเดิมขององค์พระนั่นเอง ต่อมาเป็นเหรียญนาคปรกจเรตำรวจ ท่านเจ้าคุณนอเนื้อทองคำ เหรียญนาคปรกจเรตำรวจท่านเจ้าคุณนอได้อธิษฐานจิตเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ณ พระอุโบสถวัดเทพศิรินทาวาส จัดสร้างโดยอดีตจเรตำรวจ พลตำรวจโทชนะวงขอุ่ม เพื่อแจกจ่ายเป็นสิริมงคลให้กับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงภัยอันตราย โดยรวบรวมทุนทรัพย์ที่ได้จากการนี้ไปบูรณปฏิสังขรณ์วัดอุ่มพุทธาราม อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เหรียญนาคปรกจเรตำรวจท่านเจ้าคุณนอรุ่นนี้มีสองพิมพ์ก็คือ หนึ่ง พิมพ์บล็อกสามจุด และ สอง พิมพ์บล็อกดาวกระจาย จำนวนการจัดสร้างมีอยู่ด้วยกันสามเนื้อก็คือ เนื้อทองคำจัดสร้าง เก้า องค์ เนื้อเงินจัดสร้าง หนึ่งร้อย องค์ และเนื้อทองแดงจัดสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นพระพุทธนาคปรกมีข้อความว่า ปลุกเสกโดยท่านธรรมวิตโก ท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันน้ำเต้า มีข้อความว่าในงานทอดพระป่าวัดอุ่มพุทธารามของจเรตำรวจ พศ สองห้าหนึ่งสี่ สนนราคาในการเช่าหา ถ้าเป็นเนื้อทองคำแบบนี้ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป แต่ถ้าเป็นเนื้ออื่นๆ ราคาก็ลดหลั่นกันลงมา ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงาม สภาพความเดิมขององค์พระนั่นเอง และปิดท้ายกันกับเหรียญหล่อพระนาคปรกใบโพธิ์ท่านเจ้าคุณนอเนื้อทองคำ เหรียญหล่อพระนาคปรกใบโพธิ์ท่านเจ้าคุณนอเนื้อทองคำวัดเทพศิรินทร์จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยพระครูอุดมสารโสพล ออกแบบพิมพ์โดยนายช่างเกษมมงคลเจริญ โดยท่านเจ้าคุณอุดมสารโสพลได้สั่งให้นายช่างเกษมมงคลเจริญ สร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมาและท่านเจ้าคุณนอได้อธิษฐานจิตปลูกเสกให้ในวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ในการจัดสร้างนั้นมีอยู่ด้วยกัน สาม เนื้อหาด้วยกันได้แก่ เนื้อทองคำ หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ เนื้อเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ และเนื้อนวโลหะจำนวน เจ็ดพันสามร้อย องค์ ลักษณะของเหรียญหล่อนาคปรกใบโพธิ์ท่านเจ้าคุณนอ ด้านหน้าเป็นพระนั่งปางสมาธิขัดเพชรอยู่บนฐานตัวนาคสามชั้น นาคมีเจ็ดเศียร ด้านขวามือขององค์พระมีอักษรเขียนว่าสุขโข มีวงกลมอยู่ด้านหน้าตัวอักษร และมีเลขเจ็ดปรากฏอยู่ อีกทั้งยังมีการตอกโค้ดตัวนะด้านซ้ายมือ มีตัวอักษรเขียนว่าวิเวโก และมีเลขสามปรากฏอยู่ สันนิษฐานว่าเลขเจ็ดสิบสามเป็นจำนวนอายุของท่านเจ้าคุณนอ และท่านเกิดวันเสาร์จึงออกแบบให้เป็นพระประจำวันเสาร์ ส่วนด้านหลังเป็นรูปยันน้ำเต้า ด้านล่างเป็นภาษาบาลีอ่านได้ว่า ธรรมวิตโกภิกขุ ด้านใต้ฐานจารึกปีพศที่สร้าง สองห้าหนึ่งสาม สนนราคาในการเช่าหา ถ้าเป็นเนื้อทองคำแบบนี้ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป แต่ถ้าเป็นอย่างอื่น ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงาม และสภาพความเดิมขององค์พระนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวเพียงบางส่วนของพระเครื่องยอดนิยมประเภทเนื้อทองคำของท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทราวาสที่เราหยิบยกนำมาเสนอให้ท่านได้รับชมกัน สำหรับใครที่มีพระเครื่องแบบที่เราได้นำเสนอไปนั้น อยากที่จะปล่อยให้เช่าบูชา ก็สามารถส่งรูปภาพพร้อมกับเบอร์โทรมาได้ที่ ไลน์ แอส ไอ โทน แปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสอง ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้าร้อย บาทกับความรู้ พระเครื่องกว่า สี่ร้อย องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่มหนึ่งกับสองนะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ คิว อาร์ code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่มสองคุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่มสองนะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเถอะครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสักร้อยเล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด